พ่อใครตัดผมให้พ่อ
หลาย อี พี แล้วนะ
พ่อตัดเองเหรอ
กู
พี่พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
มาหอม
อะไรนะคะ
มาหอม
กูเจ็บปวดกับหัวกูเหลือเกินโอ้ย อี พี นี้เอาชนะพ่อไม่ได้ เออยอมอ่ะยอมยอมยอม อี พี นี้ยอมพ่อ อี พี นี้ยอมพ่อเลยจริงๆมาดูสภาพ วันนี้เราจะไปเอาฟันหน้าตายังออกให้ได้ไป
กง
กงไปไหนอะ
กงอยู่ตรงนู้นนะ
ไหนอะ โอ้โห พ่อกู
ไหน
พ่อกูหนีไปนู่นแล้ว
อ้าว
กลัว กลัวจัด
นู่นพ่อไปนู่นแล้ว
กลัวจัดกลัวจัด
ทำไงดีอะ
โอ้โหสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
กลับมาแล้วกูบอกแล้วว่าเครื่องเนี้ยกูต้องหาแดกอีกพักใหญ่ๆ
เออ
อ้าววันนี้ก็เลยได้ไอเดียมาไว้ว่าเฮ้ย
คลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้วไงข้าวพองไง
พ่อพองมีคนคอมเมนต์เยอะมาก
เรียก ฟันร่วงกันเลยทีเดียววันนี้ก็
พ่ออึ้งไปเลย
จะถึงก็ อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเพี้ยนนะคิดดูดิคนเป็นกำกอก จะถือไม่ได้คนมันเนี้ยมันน่าเป็นพ่อเขาหรอก ดูดิหนีหนีไปไกลเลยกลับมาบอกกูไม่รู้วันเนี้ย
ไม่ใช่
ใช่ไหม อาจารย์อาจารย์อาจารย์
เดี๋ยวก็กลับเวลานะ
โอ้ยเฮียอึดอัดแทนเหลือเกินวันนี้เราก็เลยเอ้าได้ไอเดียไงพอดีไปตลาดนัดมาแล้วเห็น
อ้าวยังไง อ่ะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดโอ้โห
ระเบิด อย่าบอกนะ
เข้านี่เลยเข้านี่เลย
อย่าบอกนะว่าตัวจะเอาลูกชิ้นปลาระเบิดมาใส่ในเครื่องอัดของตัว
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้เครื่องอัดป๊อปคอร์นของเราเนี่ยมันสามารถทำเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดแบบไร้น้ำมันได้หรือเปล่า
ไม่ได้หรอก
อ่าฟันร่วงนะ
ไม่ได้
ฟันร่วงนะ <laughs> เอาเหรอ
เขาไม่ได้บอกว่าจะขำฟันลวกแต่เขาว่ามันไม่น่าจะได้เพราะว่าการใช้เป็นระเบิดเนี่ยมันใช้น้ำมันเยอะมากมันถึงจะพองฟู
เหรอ จะระเบิดหรือเปล่า
หรือมันจะระเบิดจริงๆทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า <laughs> พ่อมึงใจสัตว์เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตั้งกล้องตั้งโต๊ะรอคุณบุญยังมา
รอพ่อด้วย ไป
Later.
ตรงนี้เลยไอ้หนุ่ม
อ้าวโยชิว่าง
สัตว์เอ้ยช่องล้านกว่าซับ
ทำไมอ้าว
เก้าอี้ดู
นี่แหละ
โต๊ะปะลงปะเลงปะลงปะเลงเดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยเจ้าลูกชิ้นปลาระเบิด
อ่ะ
ไส้กรอกระเบิด ขนมจีบระเบิด
อ่ะ
อะไรจะระเบิดบ้างในวันนี้
โอเคเดี๋ยวขอถามโยชิก่อนอนุบาลสองโยชิโยชิว่าลูกชิ้นปลาระเบิดจะระเบิดไหม
มันระเบิดน่ะ
ระเบิดไหมโยชิว่าระเบิดไหม
ระเบิดไหมลูกระเบิดไหมโยชิว่าระเบิดไหม
ระเบิดเหรอ
ระเบิด
รอคุณบุญยังครับเราเราจะพลาดคุณบุญยังไม่ได้เพราะคุณบุญยังคือมนุษย์ขี้ถมถุย ไปนี่ให้น้องโยชิปั่นก็ได้
อืม
เพราะว่าต้องอยู่ในต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อย่างเราอยู่แล้วแต่ตอนยิงอ่ะเดี๋ยวเราจะเป็นคนทำเอง
ผู้ใหญ่นะคะ เฮ้ย
สอนเขาไปเรื่อยๆ
เครื่องใหญ่นี่มันกี่บาทวะตัวเขารู้สึกเขาอยากได้เครื่องใหญ่แล้วอะ
เครื่องใหญ่น่ากลัว
โอ้ก็น่ากลัว
เชี่ยกลัว เครื่องเล็กแรงดันแปดบาร์นะเนี่ย ฮะ
ไปดูกล่องนี้ว่าไหม
วิ่งไปดูกล่องวิ่งไปดูกล่อง
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยวิ่งไปดูดิ เร็วๆ ใครตัดผมให้มึงเนี่ย ใครตัดผมให้
โยชิหล่อป่ะ
หล่อไหม
หล่อไหม
เฮ้ยอะไรวะ
พร้อมหรือยังคะ
Number หนึ่งครับ number one ครับ number one กูรอพ่อกูเนี่ย
พูดอะไรกับพ่อหน่อย
นี่คุณกลัวผมถึงขนาดต้องปั่นจักรยานหนีออกจากบ้านเลยเหรอคุณบุญยัง โอ้คุณนี่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นพ่อของบรรเจิดเลยใจคุณนี่มันยิ่งกว่าปลาซิวปลาสร้อย ปลาจะเลียเม็ดอะไรนั่นอีก
Three hours later.
ที่ทำเองใช่ไหม
ทำอะไรอ่ะ
ใช่ไอ้ที่ทำ
เฮ้ยตัว พ่อมาแล้วเร็วเร็วไปเรียกพ่อมา
พ่อ
วันนี้พ่อพร้อมฟันหลุดหรือยัง
พ่อพาชี้ไปตัดผมมาทรงเดียวพ่ออีกแล้วเหรอ ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขิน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 
โอ้ย
บอกแล้วอย่าอยู่ใกล้กงมาก ตัดผมทรงเดียวกันเลยมาดูมาดู วันนี้ให้ทายอีกหนึ่งรอบ
อ่า
กันอายพ่อเคยเห็นลูกชิ้นปลาระเบิดตามตลาดนัดปะล่ะที่เขาทอดแล้วบวมๆแล้วระเบิดกรอบๆนี่พ่อคิดว่าเครื่องนี้มันทำได้เปล่า
จ้า ไม่ได้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ลูกชิ้นจะกลายเป็นอะไรพ่อ
อาจจะเป็นลูกชิ้นพองก็ได้นะพ่อ
ลูกชิ้นมันก็กลายเป็นลูกชิ้นไหมเนี่ย
เฮ้ย
จริง
เอาแล้ว
หรือมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยพ่อคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไหม
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นผงคุรีหมดไอ้พวกนี้ก็จะเป็นผงคุรีหมด
เอาแล้วเอาแล้วผม
ผงคุรีเหรอ
ก็คือเป็นผงอะ
อ้าว
เอาไหมล่ะ
อ้าว
พ่อบอกว่า
มึงพูดอย่างนี้ก็สวยสิวะ
ไม่ดีอะมันจะไหม้ไปเลยอะ
ชิ้นปลาระเบิด
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า อ่ะนี่
นี่นะคะเราจะใส่ลงไป
แมป
พ่อใครตัดผมให้พ่อ
หลาย อี พี แล้วนะ
พ่อตัดเองเหรอ
กู
พี่พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
มาหอม
อะไรนะคะ
มาหอม
กูเจ็บปวดกับหัวกูเหลือเกิน
อายเหลือเกิน
ไอ้ตัวไหนวะมาตัดผมให้พ่อ
อย่าให้รู้นะว่าร้านอยู่ไหน กูจะจ้างสิบล้อบางคนยื่นๆมาผากร้านแม่ง
จุดไฟ
จุดไฟ นี่ต้องบอกก่อนพ่อนี่วันนี้เรา
วันนี้เราใช้เป็นไฟนี่นะพ่อ
อ้าวไอสัตว์หมดไปแล้วมั้งแอลกอฮอล์กูเนี่ย ไม่ต้องพ่อ เมทิลแอลกอฮอล์มันสุดที่มันจะแรงอยู่แล้ว
มันจะขึ้นเหรอ
คืนนี่ไงโอ้เห็นไหมล่ะดูความรุนแรงของเขาสิ แอลกอฮอล์โอ้โหสัตว์ร้อนจี่ครับเรือ
มันใช้ได้เฉพาะพวกอบ พวกนี้ กินได้แต่ถ้าจะเองจะให้มันระเบิดออกมาน่ะมันเป็นไม่ได้
เฮ้ย
เจ๊ง
แล้วพ่อว่ามันจะสุกไหม
สุกแต่มันไม่พุ่งออกมาหรอกเพราะว่า
ใช่เหรอ
ยังไงมันก็อัดเต็มนั่นแหละ
เฮ้ยมันตุ้มออกมานี่เป็นถ้ากรอบขึ้นมานี่
เออเออ
ทำยังไงถ้ามันกรอบขึ้นมาพ่อจะทำยังไง
เออ เดี๋ยวกูจะไปเปลี่ยนทรงใหม่
อ้าว
เออ
อ้าวคนดูทั้งหนึ่งล้าน
เปลี่ยนทรงใหม่
พ่อพ่อพ่อเอาตรงกลางไหม
คน
เออเดี๋ยว
เอาเส้นเล็กๆอะตรงกลาง
เดี๋ยว เดี๋ยวกูให้มึงออกแบบให้กูเลยเดี๋ยว
คน คนดูทั้งหนึ่งล้านคน
เออ
พ่อเดิมพันชีวิตด้วยทรงผม
เออ เดี๋ยวกูให้มึงออกแบบให้กูเลยเยี่ยมถ้าถ้ามันระเบิดแบบพืชนะชุดเนี้ยโดแต่ยังไงก็ไม่ระเบิด
อ่า
นี่พ่อนั่งยันนอนยัน ยืนยันก็แล้ว
แล้วกำลังมันจะยันมันด้วย ถ้าถ้ามันไม่ออกมึงโดนกูยันแน่
ว่ายังไงก็ไม่ระเบิด
กูอะ
คุณอภิสิทธิ์คุณคิดว่ายังไงคะ
โธ่ ดูจากสอง อี พี ที่ผ่านมาก็ควรที่จะรู้ได้แล้ว ว่าบรรเจิดอ่ะมันไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะชื่อเนี้ย
จื้อเนี้ยนะ
เออชื่อเนี้ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ
Fifteen minutes later.
ดำปี
ดำปีเลย
เพราะอากาศมันเข้าไป ทำ รวมตัวกับไอ้ความร้อนของมัน
มาแล้วนะครับ
เฮ้ยกระดิกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะตอนนี้นะคะบาร์เริ่มกระดิกแล้วนะคะตอนไหนดูตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
หนึ่งบาร์
หนึ่งบาร์แล้วนะคะเราจะเอาทั้งหมดแปดบาร์นะทุกคน
สองบาร์ ใช่ ผมว่าพ่อไปเอานี่มาเลยดีกว่าแบตเตอเลี่ยนอ่ะ
แม่เยี่ยม
เอาแล้วครับ
กูอะเป็นคนจริง
เอาแล้วเกิดการประเดิมกันแล้ว
พูดจริงทำจริง กูไม่เหมือนคนบางคนหรอก กะล่อนปิ้นป้อน
เฮ้ยเจ้า
อันน่ะอ่ะ
รอบที่แล้วใครพูดเอาภาพเก่ากลับมา
ดี เออ กูหัวเราะกรากเลยอ่ะ
กูนะจะหัวเราะให้ฟันร่วงหมดปากเลย
พี่ยิ้ม
แปดบาร์แล้วพ่อ
การนะคะเอาแล้วนะพอลุ้นนะ
พ่อ
ซ้ำ โอ้โห
โอ้โหกลิ่นหอมฉุยหอมฉุย
โอ้ กลายเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นได้ไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวนะ
กูบอกว่าจะนั่งยัน
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหนวะ
ฮะ
เดี๋ยว
เป็นไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกชิ้นปลาระเบิดไง
มันทำไมมันเป็นไปได้ยังไงวะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดไงพ่อ
นี่เลย พ่อ
ฮะก็พอบอกว่าถ้าไม้นั่นออกมาก็จะเป็นผุยคุลี
นี่
ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่พ่อบอกออกมาจะเป็นขุยทุเรียนจริงๆด้วย
อ่าไอ้พวกนี้ก็จะเป็นผงคุลีหมด
ใช่ไหม
ดู
แล้วเป็นไง
เป็น
นั่งยันนอนยันแล้วก็ ไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้เครื่องเนี้ย
ดูดิ ดู
แล้วถุงเละเทะไปหมดแล้วอะ
ดู
คือสุกกับมันสุกแต่ความแบบข้างในมันอัดไงพอมันมาเจออากาศปุ๊บ
นี่เป็นไงวิทยาศาสตร์มาเลยฮะน้องๆวิทยาศาสตร์
ขออีกอันดีกว่า
ขนมจีบเหรอ
นมจีบ
เหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันไหมพ่ออ่าพ่อบอกเหมือนกันด้วยตัว
เหมือนกัน ติดติดถุงเหมือนกัน
จริงเหรอพ่อ
จีบลูกชิ้นหนึ่งอันใส่ไปเลยสองลูกในคราวเดียวกัน
เหมือนเหมือนกัน
อยากเข้าไปเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องถ้างั้นนมจีบยัดไม่ได้ค่ะมันใหญ่เกินไป
ไส้กรอกแดง
พ่อคิดว่าไงไส้กรอกแดง
เหมือนเดิม
กลายเป็นผงธุลี
ใช่
ไม่เชื่อหรอกพ่อ
ไม่เชื่อแน่นอน
แหมพอได้อันหนึ่งแล้วเอาใหญ่เลยแหม
ยืดด้วยยืดด้วยเป็นไงเป็นไงอ่า
ยืดด้วย
กูอะ
แม่
กูบอกซะก่อนนะ
แม่
ถ้ากูคิดว่าส่งมึงเรียนแล้วโง่อย่างเงี้ยกูเรียนเองซะดีกว่าเยอะ
เจ้า เจ้า
เรียนเองซะดีกว่า
เจ้า
ไอ้เหี้ยโง่
ต่อเลยดีกว่ากับไส้กรอกแดงดูว่าจะเป็นสภาพไหนปั่นต่อเลย ไม่รอแล้วนะ
Five minutes later.
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับอุ้ย
อ้าวเหี้ยร้อน
ท่านจะได้พบกับไส้กรอก
เอา พ่อมาพ่อ
ขุยทุลีหนึ่ง สอง โอ้
โอ้ย
ย
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นยังไงไส้กรอกขุยทุลี
โอ้โห
แบบเดียวกันหมด
สัตว์
โอ้โห สภาพ
ใครเป็นเมนอ่ะ
ส้นตีนเลย
เหมือนขี้ไม่อยู่เลย
เออ
เหมือนขี้ไม่อยู่เลยพ่อ
ไหนพ่อดู ให้น้องๆดูให้น้องๆดู
ดูดิ ดูดิเหมือนพ่ออ้อมไม่อยู่ มันกลายเป็นโกโก้คันไปแล้วอะ
ให้ให้ยิ้มมันกินเข้าไป
ละเอียดเลยอะ
มันละเอียดแบบละเอียดเลยครับ
ให้ยิ้ม เหมือนกันเลยไหม
กินไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ถ้าพูดตรงๆอ่ะที่ตลาดนัดอ่ะไม่ใช่เนี่ยของแท้
นี่ระเบิดของแท้
ลูกชิ้นไอ้ลูกชิ้นระเบิด
เนี่ยระเบิดจนไม่เหลือเหี้ยเลยเลย
เนี่ย ไส้กรอกระเบิด
เนี่ยระเบิดไหมล่ะ
นี่ใช่แต่
ใช่ไหมพ่อ
ระเบิดจนแดกไม่ได้
เออ
จะแดกไงเนี่ยวะเนี่ย
เออ
กินยังไง
เหี้ยออกมาเป็นปลาป่นเลย
ระเบิด ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ จนแดกไม่ได้
โอ้โหเหี้ย
หน้าตาแบบ
โหหน้าตามันแบบน่าสงสารมากอ่ะ
เออ
คือน้องน้องเข้าไปเป็นร่างแบบเนี้ยน้องออกมาเป็นแบบนี้เลย น่าสงสารน้องมาก
อ่ะ
โอ้ย อี พี นี้เอาชนะพ่อไม่ได้ เออยอมอ่ะยอมยอมยอมอี
แล้ว นี่
พี นี้ยอมพ่อ อี พี นี้ยอมพ่อเลยจริงๆว่าดูสภาพ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
ไส้กรอกหนึ่งลูกอ่ะ ร่างเละ
เละ
เป็นเศษเนื้อเลย
ยิ้ม
แล้วงี้คิดดูดิพ่อหมูทั้งชิ้นอ่ะ
นี่ ถ้าพูดถึงนะอ่านี่ความคิดของพ่อมีแล้ว การการเผาศพ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> แล้วจะไปยิงใส่บ้านใครก็ล่ะ ต้มมามานี่ต้มศพแดกแล้วพ่อกู
ป้อง เออ
ไปไกลแล้ว
เดี๋ยว อี พีหน้าขอเอาเนื้อมาลองดีกว่าเนื้อที่ว่าเหนียวเหนียว
เอ้า อย่างนี้ดีกว่าพ่อ
เอ็นเนื้อเอาเอ็นหมูที่เหนียวที่สุดในร่างกายของมัน
ไอ้นี่หนังควาย
เอออยู่
พ่ออยากรู้ไหมหนังควายออกมาเป็นอะไร
เออ
หนังควายมันเป็นสัตว์
หนังควายตากแห้งตาก
ก็ป่น
มันจะเป็นอย่างนี้เลยไหม
แห้งนะ แต่ตากแห้งนะพ่อ
ก็ป่น ก็ป่น
ดีเอาละครับ
ป่น เพราะว่ามันเป็นเนื้อสัตว์
ทิ้งไว้เป็นปริศนาใน อี พี หน้า
คิดว่าป่น
หน้า
ถูกต้องแต่อี
ใช่
พี นี้กูขอเอาเฮียไปซักยังไงวะเนี่ยไอสัตว์
ไปเถอะไปทักเถอะ
เละเทะ
แล้วแล้วไม่ต้องมาท้าพ่ออีก
นี่
มึงสู้ไม่ได้หรอก
นี่ยืดที่บ่ายเลยเอาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อีพีนี้ฮะ
เดี๋ยว อ้าวก่อนที่เราจะไปนะคะเราจะมีงานนะคะมงคลดีๆ
อ่าครับ
สมรสนะครับ ฮะ
ป่ะเดี๋ยวตบให้มันเป็นเรื่องเป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ราว
<laughs>
อ๋อฝากงานวัดเชียงเรนด้วยนะครับ
เออ
อ่าวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นี้เขาจะมีงานประจำปี
อ่ะ อ่ะ
นะก็คือ
วัดเชิงเลนก็คือวัดในซอยบ้านเรา
ใช่ใช่วัดเชียงเลนใกล้บ้านพ่อเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะเขามีพระต้องสี่ร้อยปี
ใกล้ๆนี่แหละ
พ่อรู้ได้ไงพ่อเกิดทันเขาเหรอ
แล้ว
สี่พูดนะ
ก็ไม่
อ๋อจะได้ตัดผมทรงสี่ร้อยปีที่แล้ว โอ
ต้อน้รับงานประจำปีของวัดเชิงเลนใช่
ตอนรับงานประจำปี พ่อเขาจะไปยืนถือดาบอยู่หน้าวัด
อ่ะก็มากันได้นะคะ พ่อเดี๋ยวเพิ่งไปแล้วในงานเขามีอะไรบ้างถึงพ่อถึงได้เชิญช็วนมางานมีอะไรบ้างคะ
ก อ่าขอเชิญชวนนะครับ เขาจะมีงานวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นี้ งานก็ถือว่าจัดใหญ่โตมโหฬารเขาก็จะมีพระพระเกจิใช่ไหมยุคเก่า
อ๋อ
ชื่อเขาจะน้อยกว่าหลวงปู่ลุงแต่เขาเป็นศิษย์พี่ของหลวงปู่ลุงนะครับเขาเรียกว่าหลวงปู่ใจ
ศิษย์พี่
อ่าศิษย์พี่
ศิษย์พี่ศิษย์น้อง
ใช่
ขอคารวะ
ไอ้ยิ้มกูเริ่มกันสับสนแล้วมึงอะนะถ้าถ้าพวกเซียนพระเขาจะรู้จักกันหลวงปู่ใจ
อ่า
นะแต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาเอ๊ะหลวงปู่ใจคือใคร
อ่า
ลองมาเที่ยวกันนะครับแล้วมาสักการะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ โอ้สุดยอดหลวงปู่ใจใช่ก็
หลวงปู่ใจ อ่าที่วัดเชิงเลน
น่าจะมีทุกอย่างอะนะ
ไม่ว่าจะเป็นไพ่ถั่วไฮโล
ลิเก
โอ้ยสัตว์แกนี่เล่นไม่เลิกนั่นพระนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยมึงพูดให้เขาดีๆหน่อยได้ไหม ก็จะเป็นหนังดนตรีลิเก
มีหนังดนตรีแล้วมี
แล้วก็จับฉลากการกุศล
อ๋อมีจับฉลากด้วยแล้วก็มีแบบเหมือน
ใช่ใช่ใช่เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับ
ไป
อ่าวัดจังเลนเราเนี่ย
วัดเชิงเลน
อ่าใช่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมถ้า ไม่ถูกกดแมปมาบ้านยิ้ม
มาทำไมไป
โอเคก็ถ้าใครว่างๆนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นะคะก็
ใช่เชิญชวนนะครับ
เรียนเชิญมาได้มาเที่ยวงานวัดงานประจำปีเลยลองมาเที่ยวกันดูนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาบูรณะแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะสำหรับเพราะว่าเขาจะเป็นวัดอะไรนะ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ อุ้ย เชิญชวนนะครับ
เชิญชวน
อารามหลวง
วัดอ่าใช่เขาเขาว่าจะเป็นอารามหลวงแล้วครับลองเชิญชวนนะครับเชิญชวนมาเที่ยวกัน
เป็นวัดอารามหลวงแล้ว นะคะ โอเคใครว่างก็มากันนะคะวันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เครื่องอัดแรงดัน
ครับ นะ
เจอกันใหม่
นี้ด้วยนะคะ
อีพีหน้า
วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ภาพ